เกมกับอาร์เซนอลจะเตะกันในวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ 28 กันยาเวลา 4 ทุ่มครึ่งก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้นะครับ ก็เพิ่งจะเล่นกับเขาในช่วง pre-season ในเกมที่สิงคโปร์นะซึ่งอาร์เซนอลชนะเราไปได้ 3-2 ส่วนการเจอกันเมื่อซีซั่นก่อนก็บ้านใครบ้านมันนะครับเล่นที่บ้านเราเราเฉือนไป 1-0 ส่วนไปเยือนเขาในช่วงท้ายซีซั่นเราก็แพ้เขาไป 0-1 นะครับแต่ถ้านับเฉพาะการเล่นในเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ย3เกมหลังเราชนะมาหมดนะก็คือ2เกมลีกใน2ซีซั่นหลังรวมไปถึง1เกมคาราบาวที่เราเจอกับเขา ในรอบรองชนะเลิศด้วยนะครับก็ลุ้นชนะอาร์เซนอล4นั้นติดในบ้านหนล่าสุดที่ทำได้คือปี 1969 ซึ่งก็เป็นปีเดียวกับที่เราได้แชมป์อินเตอร์ซิตี้แฟร์คัพนะครับ6จาก 6 เกมทางการหลังสุดเนี่ยเราชนะเขาได้ถึง4เกมอันนี้ไม่รวมเกม pre-season นะครับก็ถือว่าสถิติช่วงหลังเราก็ทำได้ค่อนข้างดีนะในการที่เจอกับอาร์เซนอลนะครับมาดูอาร์เซนอลก่อนซึ่งเมื่อช่วงกลางสัปดาห์เขาก็เพิ่งเล่นคาราบาวครับกับปอร์ตเวลแล้วก็ชนะไป 2-0 จับสลากได้เล่นในบ้านเหมือนกันก็ได้เจอกับไบรตันซึ่งไบรตันรู้สึกว่าจะยิงครึ่งโหลไป2รอบนะฮะรอบ2กับรอบ3นี่ยิง 6-0 ใส่คู่แข่งมาหมดเลยนะครับ7เกมในซีซั่นนี้ในทีมของอาร์เตต้าชนะไป5นะครับก็หลุดแพ้ลิเวอร์พูลในลีกไปแค่นัดเดียวส่วนเกมเยือนผลงานก็ถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียวเพราะว่า5นัดหลังชนะไปถึง4เลยนะครับแต่ว่าถ้านับตั้งแต่ในยุคที่อาร์เตต้ามาคุมอาร์เซนอลเนี่ย นิวคาสเซิลถือว่าเป็นทีมที่ อาร์เซนอลแพ้ในเกมเยือนมากสุดเป็นอันดับ2 <laughs> รองลงมาจากแมนซิตี้นะครับแพ้ซิตี้เกมเยือนเนี่ย5นัดแพ้เกมเยือนนิวคาสเซิล4นัดนะครับแล้วก็ไม่มีนักเตะคนไหนที่บีบทั้งแดน3หรือว่าในกรอบของคู่แข่งได้มากกว่าวิกเตอร์โยคาเลชนะโยคาเลชที่บีบในแดน3ไปถึง202ครั้งแล้วก็บีบในกรอบของคู่แข่งไปถึง85ครั้งฉะนั้นก็ต้องระวังการ press ในแดนบนของโยคาเลชเหมือนกันนะครับสำหรับคู่เซนเตอร์ของเราในขณะที่บูกาโยซาก้าก็ลุ้นมีส่วนร่วมลูกที่100กับอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกซึ่งตอนนี้เขาทำไป54ประตู45แอสซิสต์ให้กับอาร์เซนอลในพรีเมียร์นะ ส่วนฝั่งเรานะครับก็ ถ้านับเฉพาะผลงานในบ้าน3นัดหลังเราชนะมา2นะก็คือชนะแบรดฟอร์ดในเกมกลางสัปดาห์แล้วก็ ย้อนกลับไปในวันที่เราชนะวูฟก็มีขั้นที่เราไปแพ้บาร์เซโลนาในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแต่สถิติหลังสุดที่เราเล่นกับทีมจากลอนดอนในบ้านเนี่ย4นัดหลังเราชนะรวดนะก็รวมไปถึงในเกมบอลถ้วยด้วยถ้าจำไม่ผิดนัดล่าสุดที่เราแพ้ในบ้านให้กับทีมจากลอนดอนน่าจะเป็นเกมที่เราแพ้ฟูลแลมมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็5เกมแรกของลีกเนี่ย นิวคาสเซิลเป็นทีมที่เก็บคลีนชีทได้มากสุดคือ4ครั้งนะครับแต่ว่าใน5เกมเนี้ยก็มีถึง3เกมที่เรายิงประตูคู่แข่งไม่ได้ก็คือเกมเยือนที่เราเสมอไป 0-0 นะแต่ว่าเกมในบ้านเราก็ยิงได้ทั้ง2นัดนะฮะทั้งเกมที่แพ้ลิเวอร์พูลแล้วก็เกมที่ชนะวูฟนะครับแต่ว่าถ้านับย้อนหลัง7เกมหลังสุดในลีกเราชนะนัดเดียวนะเสมอ3แล้วก็แพ้3ซึ่ง run เนี้ยมันเริ่มต้นตั้งแต่วันที่เราแพ้อาร์เซนอลเมื่อท้ายซีซั่นก่อนนั่นแหละนะครับแล้วก็ ใน 7 เกมเนี้ยมีถึง 5 เกมที่เรายิงประตูคู่แข่งไม่ได้ ซึ่งมันเท่ากับ 41 เกมก่อนหน้าเลย อันนี้คือปัญหาในเกมรุกที่ เป็นโจทย์ให้กับทีมงานที่ต้องพยายามแก้แล้วก็ยกระดับ ทีมในการเล่นในพื้นที่สุดท้ายให้ได้ ซึ่งโอเค ในเกมกับแบรดฟอร์ดก็เห็นถึงสัญญาณที่ดี แต่ว่าสุดท้ายแล้วตัวจริงที่เราจะเล่นกับอาร์เซนอลมันก็คงจะไม่ใช่ชุดนี้ซะทีเดียวนะยกเว้นกอร์ดอนที่ผมคิดว่าน่าจะยังได้เล่น แต่ทางขวาเนี่ย ใจผมอยากเห็นเอลังกาลงเล่นต่อนะ แต่ว่าต้องรอดูว่าเอ็ดดี้จะตัดสินใจอย่างไรนะครับ จริงๆก็ยังเป็นทีมที่เจอคู่แข่งยิงน้อยสุดคือแค่ 37 ครั้งเท่านั้นใน XG ประมาณ 2.6 อ่ะแล้วเราเสียไป 3 ประตูนะครับ ก็เสียให้กับลิเวอร์พูลทีมเดียวเลย <laughs> เกมรับเรายังถือว่าอยู่ใน range ที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ส่วนความพร้อมนะฮะของเราที่ยังลงเล่นไม่ได้แน่ๆ ก็คือเจคอบแรมซี่ โยอันวิซ่า แล้วก็ฟาเบนแชร์ เห็นว่าล่าสุดเนี่ย แรมซี่ลง มาซ้อมเบาๆ เหมือนลงมาวิ่งบนพื้นหญ้าได้แล้วนะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี แต่ว่าตามกำหนดการก็ เหมือนเดิมเลยแหละ ก็คือน่าจะกลับมาในช่วงหลังเบรกทีมชาติ รอบหน้าก็คือช่วงกลางเดือนตุลา เช่นเดียวกับโยอันวิซ่านะครับที่ก็จะกลับมาคาดว่าจะกลับมาในช่วงกลางเดือนตุลาเหมือนกันก็คือหลังเบรกทีมชาติรอบหน้า ส่วนฟาเบนแชร์ที่มีอาการ concussion ก็คิดว่า อย่างเร็วสุดคืออาทิตย์หน้า อันนี้คืออย่างเร็วสุดนะเพราะว่าเขา concussion ไปตั้งแต่วันที่เล่นกับบาร์ซ่า ถ้าตามโปรโตคอลประมาณ 2 สัปดาห์ ก็นั่นแหละ นัดต่อไปนะครับ นัดต่อไปที่จะเล่นในเกมลีกอ่ะก็น่าจะเป็นเกมที่เขากลับมาได้เร็วที่สุด ส่วนอีกคนหนึ่งคือเจคอบเมอร์ฟี่ เห็นว่าเจ็บเอ็นร้อยหวาย นัดล่าสุดก็เลยไม่มีชื่อ แต่เอ็ดดี้บอกว่านัดนี้น่าจะเล่นได้ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรอง อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่ง ส่วนอาร์เซนอลนะครับก็มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่พอสมควรเหมือนกัน กาเบรียลเชซุสนี่ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับตัวหลักอยู่แล้ว ไอดอลของ วอเตอร์มาเดอร์คือคายฮาแวตก็เจ็บนะครับโนนี่มอร์ดิเก้เพิ่งเจ็บไปนะฮะเจ็บเห็นว่าเจ็บ 2 เดือนนะครับก็พักยาวไป อีกคนนึงคือมาตินโอเดกาดก็เหมือนจะมีอาการบาดเจ็บอยู่เช่นเดียวกันนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนเอ็ดดี้ก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมบอกว่าทุกครั้งที่เจอกับอาร์เซนอลมันเป็นเกมที่ ดุเดือดอยู่แล้วนะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มุ่งมั่นเพื่อที่จะคว้าชัยชนะให้ได้ ซึ่งทีมก็ตระหนักถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดี แล้วก็น่าจะเป็นเกมที่เข้มข้นอีกหนึ่งเกมนะฮะแต่ก็หวังว่าเราจะทำผลงานได้ดีในวันอาทิตย์ แล้วก็หวังว่าจะเก็บชัยชนะในนัดนี้ให้ได้เหมือนกันนะครับ เรื่องของการ ปรับตำแหน่ง back four เนี่ยก็เขาก็มองถึงฟังก์ชันของทีมเป็นสิ่งสำคัญนั่นแหละนะ แล้วก็ยังเชื่อมั่น ในความสม่ำเสมอของแผง back four ของเราที่ทำผลงานได้ดีนะครับ ก็คงจะ balance ไปตามจังหวะของเกมตามคู่ต่อสู้ที่เจอ หรือว่าตามสภาพร่างกายของนักเตะ ที่มีอยู่ในเวลานี้ด้วยนะ ถ้าพูดถึง ความพร้อม คร่าวๆก็ประมาณนี้ส่วนรูปเกมเนี่ยแน่นอนว่า พอมาเจอกับอาร์เซนอลที่มีรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างหลากหลายบวกกับมีลูก set piece เป็นทีเด็ดด้วยเนี่ยเราเองก็จะต้องมีวินัยเกมรับที่สูงมากผมคิดว่า เราเคยใช้บอล direct เล่นงานใส่เขาได้ในวันที่เราชนะเขา เมื่อซีซั่นที่แล้วนะแต่ก็ต้องรอดูว่า เอ็ดดี้จะปรับ การเล่นยังไงจะเล่นคล้ายๆรูปแบบกับเมื่อซีซั่นก่อนหรือเปล่าคือจะเล่นคล้ายๆวันเจอบาร์ซ่าหรือเปล่าที่แบบเจอบอลที่เล่นบอลบนพื้นอย่างเงี้ยก็อาจจะเน้นบอล direct หน่อย พาบอลไปในกรอบเขตโทษในการเล่นให้มันน้อยจังหวะที่สุดอะไรประมาณนี้แต่ผมคิดว่าจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเนี่ยก็ถือว่าสำคัญมากๆกับการไล่ press ใส่ผู้เล่นอาร์เซนอลก็ถือว่าจะมีส่วนสำคัญเหมือนกัน Direct Transition และ Pressing ผมว่าจะเป็น3 key สำคัญที่มันจะเกิดขึ้นในเกมนี้ว่าใครจะทำได้เด็ดขาดกว่ากันเราจะสามารถตีโจทย์ในเกมนี้แตกหรือเปล่า ผมเชื่อว่านัดนี้ออกได้ทุกหน้าเรามีโอกาสชนะเขาก็มีโอกาสชนะโอกาสออกเสมอก็มีนะครับแต่ก็หวังว่า เราจะใช้เกมนี้เป็นตัวจุด spark ให้กับทีมได้กันแล้วกันคือเจออาร์เซนอลความรู้สึกมันอาจจะต่างกับเวลาเราเจอพวกแมนซิตี้ ลิเวอร์พูลอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ช่วงหลังๆเราค่อนข้างจะทำได้ดีเวลาที่เจอกับเขาอะนะแต่ว่า นัดนี้ก็ รอดูกันไปก็แล้วกันว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับส่วน11ตัวจริง ที่คาดว่าจะลงสนามนะครับผมคิดว่านัดนี้ก็ยังใช้ 4-3-3 เหมือนเดิมนั่นแหละประตูก็กลับมาเป็นนิกโป๊ปนะครับคู่เซนเตอร์แดนเบิร์นได้พักจากเกมที่แล้วฉะนั้นนัดนี้ก็น่าจะลงได้นะฮะ ส่วนอีกคนนึงเนี่ย ฮูสกอร์บอกแม่งเป็นฟาเบนแชร์เฉยเลยนะฮะแต่ผมคิดว่าแชร์น่าจะยังลงเล่นไม่ได้นะน่าจะยังไม่ได้ในเกมนี้ก็จะมีตัวเลือกอยู่2คนคือมาลิกเจากับสเวนบอตแมนแต่ผมเดาว่าบอตแมนอาจจะมีโอกาสลงเล่นในเกมนี้คือเบิร์นคู่กับบอตแมนซึ่ง2คนนี้ก็เคยเล่นด้วยกันอยู่แล้วนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แบ็กซ้ายขวาด้วยความที่ว่า ติโน่ไม่ใช่ลุยส์ฮอลเล่นออกสตาร์ทตัวจริงมา2นัดติดก็เลยคิดว่านัดนี้น่าจะได้พักอาจจะได้ไปเล่นในเกมกับแซงชิลัวผมก็เลยคิดว่านัดนี้ติโน่จะยืนแบ็กซ้ายและแบ็กขวาเป็นทิปเปียเพราะทิปเปียก็ได้พักมา2เกมไม่ได้ออกสตาร์ทตัวจริงมา2เกมหลังนะครับ3มิดฟิลด์นะครับ3มิดฟิลด์เนี่ย ก็กลับมาเป็นโจโตโน่เหมือนเดิมนะโตนาลี่ยืนเบอร์6กลางซ้ายเป็นโจลินตันกลางขวาเป็นบูโน่นะครับส่วน3ตัวรุกซ้ายผมยังมั่นใจว่าจะเป็นกอร์ดอนนะ ขวาเนี่ย จริงๆคิดว่าเป็นเมอร์ฟี่แต่พอเห็นเมอร์ฟี่มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บก็เลยคิดว่าทีมอาจจะเก็บเขาไว้ที่ข้างสนามก่อนหรือเปล่าและให้เอลังกาลงเล่นก่อนแล้วก็หน้าเป้าก็เป็นวอเตอร์มาเดอร์นะครับก็จะได้กลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้11ตัวจริงที่คาดว่าจะลง อันนี้จัดแบบเดาใจเอ็ดดี้แต่ถ้าจัดแบบถูกใจตัวเองอ่ะผมยังอยากเห็นลุยส์ฮอลลงทางซ้ายและติโน่ยืนขวา <laughs> แค่นั้นแหละ ยังอยากเห็นแบบนั้นแต่ว่า ในเกมก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันอีกทีนึงกันแล้วกันนะครับ นัดหน้าไม่มีเดอะทูนไลฟ์เพราะว่าผมติดพากย์เซเรียอาตอน 5 ทุ่ม เวลามันคาบเกี่ยวกันพอดี ก็คงจะเปิดดูจอข้างๆนั่นแหละนะฮะ คงจะมีเวลาได้ตั้งใจดูประมาณสัก 20 นาที <laughs> กระช่วงพักครึ่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการพรีวิวก่อนเกมกับอาร์เซนอลนะฮะ